สวัสดีค่ะพี่ๆชาวไทยทุกท่านนะครับ คือผมจะมาเล่น Temple Run 2 นะครับ คือผมอยู่ในแมปงู และผมจะลองเข้าไปเพื่อจะปรับเปลี่ยนอะไรนิดหน่อยนะครับ มันจะมี map ปกติที่เราจะได้ก่อน แล้วก็มันจะมีแบบต่อไปให้เราซื้อนะครับ โอเค ผมจะเล่น map งูเลยนะครับ เอ้าแล้วนี้ทำไม เล่น อย่านะ ไอตัวประหลาด อย่าคิดเชียวว่าจะมากินฉัน ฉันใส่เกียร์อยู่นิดนึงนะเพราะฉันไม่ไปเยี่ยมฉันตายอัสปาดีดันมัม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 อ้าวเยี่ยมมีโฆษณา โอเค เดี๋ยวลองเล่นกันดูสิปิ้ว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 ตายซะอีผีบ้าปิ้ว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 นี้ดีกว่านี้ดีกว่า ฉันได้ฮิวฮิวฉันได้ฮิวฮิวปิ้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 วยาวปิ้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 วโอ้เจอทองครับปิ้ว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 เอ้ยวายไม่เอาด้วยเร็วอีผีบ้าปิ้วปิ้วปิ้วติ๊ดปิ้ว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 เปเปปะปิ๊ปะเยี่ยมดาวตกเหวเราจะเพิ่มกันได้ไหม Yes ไม่หรือไม่ดีไม่อะ run again ดีกว่าฮะเฮ้ยหัวจะไม่ตกเหวอีกแล้วนะ เมื่อกี้ฉันตกเหวไปรอบนึงแล้วอยากไว้ Yes ฉันไม่ตกเหวว้ายเกือบตกอีกแล้วนะครับพี่ๆว้ายว้ายนี่กระโดดที่แคนบใครสุดว้ายโอ้โหลืมเก็บงานเก็บสิครับใครรอเงียบเข้าด่านใหม่ใช่ปะหัวด่านวิ่มา100ไมล์แล้วแม่จ๋าช่วยหนูด้วยโอ้โหอย่างเนี้ยว้ายเก็บแม่เหล็กได้แล้วว้ายฉันตายเลยนะครับท่านผู้ชมผมจะดูโฆษณาเพื่อจะได้เล่นต่อเฮ้ย ยังไม่
Wow! Seriously? Ew! Really? Seriously?
Yes ได้เล่นต่อ เงี้ยจะไม่โดนกับดักแกแล้ว เวนวายเวน ฉันไปทางนี้ ดีกว่า วับ เอ็นนบ เอ็นสเวปเอ็นซุปไปทางนี้ โอเค เก็บมันนี้ไว้ แล้วก็ลงขึ้นมีโลกแล้วว่า ไว้ ตกไปอยู่บนน้ำบ๊ายบายนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย
อย่าลืมไปเล่นกันนะครับ
ตอนนี้ขออนุญาตไปเล่นก่อนนะครับบ๊ายบายพี่ๆครับ